ผมก็ขอสวัสดีคนดูทุกท่านกันด้วยครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนฟาร์มเวลใน map ใหม่แล้วก็วิธีใหม่กันด้วยนะครับผม เพราะว่าวิธีฟาร์มนี่เปลี่ยนใหม่เกือบหมดเลยนะ เดี๋ยวผมขออธิบายระบบฟาร์มเวลในรูปแบบใหม่ก่อนนะครับผม ก็ถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนนะครับ มอนหรือบอสจะอยู่เป็นจุดๆนะครับ ก็คือจะมีจุดเกิดของตัวเองเฉพาะเลย แต่พอมาในอัปเดตนี้ ไอ้พวกบอสเหล่านั้นมันจะไม่มีจุดเกิดของตัวเองครับ ก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ ก็อย่างผมจัดการมอนลูกน้องเซตนี้แล้วริวคิเกิด แล้วพอผมจัดการริวคิปุ๊บ แล้วพอลูกน้องเซตต่อมาเกิด ตัวบอสที่เกิดจะไม่ใช่ริวคิแต่เป็นมอนอีกตัวหนึ่ง แล้วพอฆ่าเสร็จปุ๊บ พอลูกน้องเกิดมันก็จะกลายเป็นริวคิ ก็คือมันเป็นการต่อคิววนไปเรื่อยๆครับ เป็น loop งั้นเราก็มาเริ่มต้นกันที่แรกครับ ตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล5นะครับผม ให้คุณมาฟาร์มตรงนี้ แล้วก็รับ quest จาก NPC ตัวนี้ด้วยครับ ให้เราจัดการ Lost Rider 5 ตัวนะครับผม แล้วก็ส่ง quest ทำวนอย่างนี้จนถึงเลเวล5นะครับ ที่ต่อมานะครับจะเป็นตั้งแต่เลเวล5ถึงเลเวล10นะครับผม ตรงนี้จะไม่มี quest นะครับ แต่ให้เราตีวนไปเรื่อยๆจนถึงเลเวล10นะครับผม โอเคครับ หลังจากพอคุณเลเวล10แล้วให้คุณมารับ quest ตรงนี้ครับผม quest จะให้เราจัดการริวคิไนท์แล้วก็ปูนะครับ ให้จัดการ3ตัวนี้ก็ทำตามในคลิปเลยครับ ผมก็จะมาฟาร์มตรงนี้ก่อน ให้มันเกิดริวคิพอจัดการเสร็จแล้วก็ไปที่ต่อไป ตรงนี้จะเกิดไนท์กับปูนะครับ ก็เคลียร์ไป พอเสร็จแล้วคุณก็ไปส่ง quest นะครับ แล้วคุณก็ทำ quest นี้วนไปเรื่อยๆจนถึงเลเวล35นะครับเพื่อที่เราจะไปทำ quest ที่ต่อไป ตรงนี้จะเป็นเลเวล35 ถึงเลเวล40 นะครับ ก็แถวนี้มี quest รายวันจะรับมาก็ได้หรือไม่รับก็ได้ก็แล้วแต่คุณเลยครับ ที่ต่อมาจะเป็นที่ฟาร์มของ 40-80 เลยนะครับ ก็ฟาร์มตรงนี้ก็คุณต้องฟาร์มพวก Savage Ghoul แล้วก็ พวกมอนตัวบอสนะครับ ก็ให้มันรับ quest ตรงนี้ก่อน อ่ะ มารับ quest ตรง farmer แล้วก็ไอ้ตรงนี้ครับ คุณก็รับ2 quest นี้พร้อมกันเลย แล้วก็มาฟาร์มตรงนี้ ชุดแรกก็คือจะเป็นริวงะ ชุดที่2จะเป็น monster ของ กาเซลหรือ Emperor ชุดที่3จะเป็นตัวของ Emperor หรือกาเซลที่คนเขาเรียกกันแหละ พอเคลียร์ quest ตรงนี้เสร็จแล้วก็ทำวนเรื่อยๆครับ จนถึงเลเวล80 เลย แล้วก็มันน่าจะมี น้องๆหรือเด็กบางคนครับ อาจจะถามก็ได้ว่าพี่
เอาพี่แล้วทำไม ไอ้ตรงเวล60ทำไมถึงพี่ไม่ไปฟาร์ม Lion Trooper ครับ
อ๋อ ส่วนสาเหตุที่พี่ไม่ไปฟาร์มตรงเวล60เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าเราเคลียร์ตรงนั้นเสร็จแล้ว ไอ้มอนที่โผล่ออกมาเป็นบอสอะมันคืออาเฟนอกที่เลือดมัน 50,000 ซึ่งมันไม่เหมาะกับการที่ให้ผู้เล่นใหม่นั้น หรือผู้เล่นที่เกียร์ไม่ค่อยมีไปสู้กับบอสที่เลือด 50,000 อะมันไม่คุ้มไง ก็ถ้าเกิดฝืนสู้ต่อโดยที่ไม่มีเกียร์หรือเวลไม่พอนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย โอเคครับผมก็ได้พูดไปหมดกันแล้วนะครับผมในส่วนของการบอกจุดฟาร์มแล้วก็วิธีฟาร์มเวลแบบใหม่นะครับ ก็ในคลิปนี้ถ้าเกิดผมพูดผิดตรงไหนหรือข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมงั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้Thanightกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ